สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่ แอบหนีลูกไปเที่ยว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะเฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ลงไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าวละ ไม่รู้ว่าวันนี้แม่จะทำอะไรให้กินนะ หิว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  แม่คะวันนี้คุณแม่ทำอะไรให้หนูกินเหรอคะ ไปดูเอาเองเลยจ้ะของโปรดหนูแน่นอนของโปรดหนูเหรอ เฮ้ยอะไรกันนะ ว้าว ขนม ไม่ใช่สิ ข้าวไข่เจียวสีชมพูลองกินเลยดีกว่าแล้วก็ใส่ใบอะไรก็ไม่รู้ลองกินเลยดีกว่า ใบกัญชาเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ใบผักชี อืมอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเนี่ยฝีมือแม่น่ะแม่สุดยอดมากเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ จ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะลูกค่ะแม่ แม่วันนี้หนูขอไปเล่นกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่นได้ไหมอ่ะ จะเล่นทั้งวันเลยเหรอใช่ แต่ระวังผิวดำนะลูก ไม่เอาอ่ะดำก็ไม่เป็นไรหนูทนได้เพื่อของเล่นแล้วก็เพื่อนๆด้วยอ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่แล้วแต่จะไปก็ไปนะจ๊ะแม่ไม่ห้ามเย้ แม่ใจดีที่สุดเลยถ้างั้นก็ไปก่อนนะคะ เอาเดี๋ยวปูจ๋า หนูจะไปแล้วก็แม่บอกว่าจะไปไหนก็ไป ปูจ๋า ลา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 ไปหาเพื่อนดีกว่าลาลาลาทางลัดทางลัดทางลัด วู้ เฮ้ยคุณดูปูจ๋าสิ ไม่เคยอยู่บ้านช่วยทำงานแม่เลยอะช่วยทำงานบ้านกับแม่เลย ถ้างั้นเราหนีปูจ๋าไปเที่ยวไหมล่ะเที่ยวอะไรคะคุณมีตังเหรอ เออไม่มีน่ะเห็นไหมบอกแล้ว เอา ก็หนีปูจ๋าไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งตังไว้ให้มัน ร้อยบาทดูซิว่ามันจะเอาตังไปซื้ออะไรอืมก็ได้อะแล้วไปเที่ยวไหนล่ะคุณ ไปไปเที่ยวกัน ก็ได้ค่ะเราก็ จะไปแอบสวีทกันกันสองคนไงล่ะ โหยสวีทกันด้วย ที่ผ่านมาคุณไม่เคยสวีทฉันเลย ฮะ ฉันน่ะทำบ้านทำงานบ้านคนเดียวแล้วคุณทำอะไร ทำงาน ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเออ เห็นไหมผมเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีผมอ่ะ คุณจะอยู่ไม่ได้เลยบอกไว้ก่อนเลย หรอ ใช่แล้วแหละครับ อย่างแรกจะไปไหนดีล่ะ อืม สวนสนุกดีไหมครับ หุยดีเลย บ้านเราอยู่ใกล้ๆสวนสนุกพอดีเลยเนาะ นี่มันคือพรหมลิขิตชัดๆ อืม ใช่เหรอคุณ ใช่ ชัวร์ชัวร์ หูยมีน้องหมีด้วย เอารถไปจอดตรงนี้ดีกว่า เล่นอะไรกันก่อนดีคุณ อืม อันนี้ไหมอะเขาเรียกว่าอะไรนะ บอลลูน เอามาสิ คุณ เฮ้ยคุณ คุณปะแล้วขึ้นด้วยกันเถอะนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่เต็มใจให้เราเลย ลาลาลา ลาลาลา คุณ ฉันรักคุณนะ ผมก็รักคุณนะครับ อืม นี่คุณทำอะไรบ้า ทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว นายบอกว่าจะมาสวีทกันไง ใช่ มาสวีทกัน แต่ไม่ใช่สวีทแบบนี้ไงคะ ต่อไปเล่นอะไรดีครับ เอิมรถไฟเหาะดีไหมคะ โอ้ ถ้างั้นก็ไปรถไฟเหาะเลยครับ ทางนู้นนะไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ไม่ใช่รถไฟเหาะ รู้แล้วครับ นี่ไงครับ รถไฟเหาะ ที่คุณอยากเล่น คุณ เสร็จแล้วมาเล่นอันนี้กันไหมอะดูสิเขาสวีทกันเหลือเกิน เขาสวีทกันมากเลยอะ อือฮึ โอ้ รอรถไฟมานะคะ รอไปค่ะ นานจังอะฉันอยากเล่นแล้วว่ะ แป๊บหนึ่งสิครับคุณ ใจเย็นๆไว้กง ใจเย็นไม่ได้แล้วอะทำไมดีอะคุณ ก็ถ้าเกิดใจเย็นไม่ได้ก็ ทำใจล่มๆไว้ก่อนนะครับ ค่ะ รถไฟเหาะไปนู่นแล้วอ้าวทำไมเห็นซีกเดียวล่ะ รถไฟเหาะไปนู่นแล้วคุณ รถไฟเหาะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวขึ้นนะคุณ ครับผมว้าย รถไฟเหาะมาแล้ว ฉันอยากเล่นมาตั้งนานแล้วแหละ อือคุณ นั่ง เอาแล้วมัน วู้ วู้ คุณทำไมสีมันไม่เหมือนตอนนั้นเลยล่ะ เออไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนี้ มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว ว้าว ยูฮู คุณฉันเสียวอ่ะฉันกลัว ไปนั่งหน้ายิ่งแต่กลัวอีกนะครับคุณ ว้าย โอ้ยหัวใจจะวาย มีอีกเหรอเนี่ย วาย วายกรถไฟ หลุดออกจากรางจังเลยอย่าพูดแบบนั้นสิคุณ ว้ายน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ว้ายมันกำหัว ว้าว ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันเบาแล้วคุณ <laughs> สนุกไหมครับสนุกค่ะสนุกมากๆเลย ถ้างั้นเราก็ลงครับ เฮ้ย ยูคุณ มาครับเฮ้ยคุณ ไม่ เฮ้ยคิดว่าคุณเป็นไรซะอีก คิดว่าฉันเป็นไรคะคิดว่าฉันตายแล้วเหรอเฮ้ยคุณอย่าปากหมาสิ ตบปากตัวเองเลยปะปะ แล้วไปไหนอีกอะอยากเล่นนานๆนะคุณ ไม่เอาไปเมืองดีกว่าไปเมืองเหรอ ก็ได้ ไปดูหนังดีกว่าคุณ ฮะจะไปไหนกันแน่เมืองนั้นเป็นเมืองร้างนะคุณ ร้างแล้วก็สวยมากด้วยเป็นเมืองทิพย์อะรู้จักปะ ว้าว แตงตะเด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 ง ลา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  ลาลาลา ลาลาลาสิบนาทีต่อมาเฮ้ยคุณมันไม่หนุกเลยอ่ะ ดูหมีเต้นน่ะ โอ้คุณแล้วเราจะไป ยังไงไปเมืองร้างดีกว่าไหม มีคนไปถ่ายรูปเต็มกันไปหมดเลยนะ แถมเมืองตรงนั้นนะเขาดังมากด้วย มันต้องผ่านแล้วเจอต้องเจอลูกไหมอะ ไม่หรอกมั้งโอ้ย เอ้า พ่อกับแม่หายไปไหนเนี่ย เอ้า รถก็ไม่อยู่ ทิ้งเงินไว้ให้ร้อยเดียว ร้อยเดียวมันจะไปพออะไรกันเนี่ยฮะ หรือว่าพ่อกับแม่จะแอบไปสวีทกัน ทิ้งลูกไป ปล่อยให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวเหรอเนี่ย ไปเที่ยวไปบอกกันเลยเหรอ ร้อยเดียวฉันไม่กินอะไรมากแล้วไม่อยากกินอะไรแล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะกินด้วย เฮ้ย ถ้าเกิดกลับมาบ้านนะเจอดีแน่ คุณนี่มันตลาดคนเดินนี่นา มีคนไหมถามจริง ไม่มีอ่ะ อืม ร้านไหนมีคนบ้างนะ เฮ้ย ร้านนี้ ฉันขอซื้อได้ไหมคะคุณ สายไหมเหรอสายไหม เอาสายใหม่อันนึงครับ ได้เลย เอาสายใหม่อันนึงใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ นี่ครับ วันนี้เรามาสวีทกัน ขอบคุณค่ะ รถโคราชใช่ไหมคะ เฮ้ย อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บอีหลี เป็นไงเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านปังปิ้งนะคะ ปังปิ้ง ขึ้นไปอีกก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ฉันว่านะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ อาสมการาเกโย พูดถูกปะวะ นี่ฮาว นี่ฮาว โอ้โห เขายืนงงมากเลยนะคุณ คุณพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยกินแป้งปิ้งดีกว่า คุณจะทิ้งฉันอยู่คนเดียวเหรอ ไม่ ผมขอกินก่อน เอ้ย นี่มันแป้งปิ้งเหรอวะเนี่ย มันคืออะไรนะ แป้งปิ้งแหละ แล้วก็อันนี้ของคุณนะ ลองชิมดู ค่ะ โห แซ่บมากเลยค่ะ ถ้างั้นเราก็ไป ไปต่อ ไปไหนคะ ก็ไปต่อไงคุณ ต่ออะไร ต่อตัวต่อเหรอ อืม มั้ง นี่คุณมันก็เย็นมากแล้วนะ จะไปไหนอีก โหคุณ บอกไว้เลย ร้านนั้นน่ะเป็นร้านดังเลยนะคุณ อร่อยมากด้วย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ โคตรของโคตรของโคตรอร่อยเลยแหละ คุณ แล้วลูกแล้วล่ะ ปล่อยมันไว้นั่นแหละ เรามาสวีทกันไม่ใช่เหรอ เออจริงด้วย มาสวีทกันลืมไปเลย ร้านนี้แหละ อร่อย อร่อย ได้แล้วกินสองอันเลย นี่ของผมนะครับอืมอร่อยมากเลยอ่ะ และนี่ก็ของคุณ ลองชิมดู อืม ลองชิมดูก็ได้ค่ะ เอ้าโหร้านนี้อร่อยมากเลย ทีหลังต้องชวนปูจ๋ามาลองซะแล้ว จ่ายเงินด้วยครับ ไปกันเถอะคุณ เฮ้ย จ่ายเงินด้วยครับ จ่ายเงินด้วย คุณเราลืมอะไรกันหรือเปล่าอะไม่หรอกมั้ง จ่ายเงินด้วย กลับบ้านเลยไหมคะคุณ อืม ก็ได้ อ้าว รถจักรยานไม่อยู่ไปไหนนะ อีกเอ้ยตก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  เกือบตกแล้วไหมล่ะ เฮ้ย คุณขับรถดีๆแน่ๆค่ะ แล้วปูจ๋าไปไหนนอ อ๋อ ปูจ๋าอยู่ข้างบนครับคุณ ลูกโกรธเราแน่ๆเลยอ่ะคุณ จะโกรธทำไม พวกเราไปสวีทกันนี่ ปูจ๋า ชุ จะไปไหนมาไหนไม่เคยบอกหนูเลยอ่ะชุ เอาพ่อกับแม่เพิ่งมีเวลาให้กัน พ่อกับแม่ขอไปสวีทสวีทด้วยกันหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ ก็ได้แต่ว่าให้หนูไปด้วยสิ ไม่ใช่ว่าจะไปสวีทกันสองคนแล้วก็ไม่ยอมบอกหนู ทิ้งเงินอะไรไว้ให้ตั้งร้อยหนึ่ง สองร้อยก็ว่าดี หนึ่งร้อยอ่ะว่าไม่ได้ เอาอยากได้สองร้อยก็ไม่บอก หนู ไม่อยากเห็นหน้าพ่อกับแม่อีกแล้วป้อง ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านหนูเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังจะจับมือกันอีก ปล่อยเซ่ ดีมากเลย ยูนยูนไกลๆกันหน่อย เอ้ยแม่ แม่จะตามพ่อ เออ นี่ นี่แน่ไกลๆกันหน่อย พ่อทำอะไรเนี่ย พ่อจะตามแม่ เฮ้ยหยุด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  ไปเที่ยวแล้วก็ไม่ยอมบอกหนูเลย สงสัยไปกินของอร่อยกันแน่ๆ อืม ใช่พ่อกับแม่ไปกินของอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยแหละ ยังจะมาพูดอีก ไปตลาดไหนมา ตลาดคนเดินไงจ๊ะ เขาจัดมาใหม่ เขาจัดขึ้นใหม่แล้วนะลูก แบบจะเป็นเหมือนเมืองเลยอ่ะจ้ะ เมืองเล็กๆ แล้วก็ไม่ยอมบอกหนู โอ้แม่ขอโทษ ไม่ ไม่ให้อภัยเด็ดขาด เฮ้ยมาให้หนูตีซะดีๆ เฮ้ยว้ายมาตามมาแล้ว มาให้หนูตีซะดีๆเลย ไม่ยอมชวนหนู สาเหตุที่ไม่ชวนหนูไปด้วยแล้วก็ไปสวีทกันสองคน เอ้ย นี่นะ นี่นะ โอ้ยพ่อกับแม่เจ็บนะลูก ว้ายแม่ถือไม้ใหญ่มา มานี่เลยนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยแม่เจ็บแล้ว หัวเราะทีหลังดังกว่า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ